เพื่อไทยชนะโพลหน้าแตก เอาไม่ถึงขนาดนั้นเพราะมันเป็นเขตเลือกตั้งเดียว แล้วเป็นฐานที่มั่นไอ้พูดไปเดี๋ยวหาว่าอวยส้ม เป็นฐานที่มั่นของพรรคเพื่อไทยเดิมอยู่แล้ว อันนี้เป็นการเลือกตั้งแทนคุณ พิเชษเชื้อเมืองพาน นี่ไงแต่ชนะขาดเลย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพรรคน้ำเงินไม่ลงด้วย คะแนนมันก็ต้องไหลไปข้างหนึ่งข้างใดอ่ะกรณีพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ส่ง เลือกตั้งครั้งก่อนเนี่ย คุณพิเชษยังได้คะแนนน้อยกว่า สี่หมื่นสามพัน เลย ถ้าถามถึงพรรคประชาชนนี่ จริงจังนะ ผมก็ยังเห็นคุณเท้งณัฐพงษ์ไปหาเสียงเลย ไปช่วยหาเสียงให้กับคุณสุทัศน์ยาละหรือคุณแมวเนี่ย และจำได้ไหม ที่มีการโฆษณาหาเสียงให้ด้วยการทำคลิปแบบตืดๆอ่ะ นั่นแหละสิบสี่กันยาสิบสี่กันยา สิบสี่กันยาจำได้ไหม
อ๋อจำได้คุณเท้งใช่ไหมคะ
นี่ไง ถึงขนาดหอบก๋วยเตี๋ยวเข้ามากินเหรอ
ไบร์ทเหรอคะ
อ่าเนี่ยอันนี้ไปหาเสียง ของเพื่อไทยเนี่ยคนที่ลงไปช่วยหาเสียงเป็นแกนหลักก็คือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ของพรรคประชาชนเนี่ย นี่ไง อ่าเดี๋ยวจะหาว่า ยังไงอ่ะมันเป็นฐานที่มั่นเดิมของพรรคเพื่อไทยจริงๆ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แล้วมุมหนึ่งถ้าจะโดนพรรคประชาชนสักหน่อยก็คือก่อนหน้านี้เลือกตั้งซ่อมที่ไหนนะ ก่อนหน้านี้
อืม
แล้วเลื่อนออกไปอ่ะทางอีสานน่ะ ศรีสะเกษไหม
จำไม่ได้
อ่าที่อยู่ในพื้นที่สู้รบแล้วเลื่อนออกไปอ่ะ
อา ใช่ ๆ รู้สึกศรีสะเกษนะคะ
พรรคประชาชนเนี่ยไม่ส่ง
ค่ะ
ตอนนั้นให้เหตุผลว่ากำลังมุ่งสู่การเลือกตั้งทั่วไปแล้ว อ่ามันเกิดขึ้นก่อนอีกนะเพียงแต่เขาเลื่อนวันเลือกตั้งเพราะเกิดเหตุการณ์ปะทะ ครั้งนี้ส่งทำไม ถ้าบอกมุ่งไปสู่การเลือกตั้งใหญ่ เพราะครั้งนั้นให้เหตุผลพี่จำได้อยู่ อาจจำได้ใช่ไหมเนี่ยไปหาเสียงให้
ใช่ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษเขตห้าป่ะ
จากเดิม ค่ะ จากเดิมอะจะเลือกตั้งวันที่ สิบ เลื่อนออกไปก่อน เพราะช่วงนั้นมันมี
เหตุการณ์ประทะ
ไทย ไทยกัมพูชา
อืม
เขตห้า
นี่ไง
เขต ห้า ค่ะ
ให้วิเคราะห์ ก็แพ้ไง
อืม
พรรคประชาชนแพ้ ยับเลย นี่ดูคะแนนสิ
สี่หมื่นสามพัน สำหรับเพื่อไทย ส่วนพรรคประชาชน หมื่นแปดพัน ค่ะ
อืม แต่ถ้าจะถึงขนาดบอกว่าเป็นภาพรวมทั่วประเทศไหมก็ต้องบอกตรงๆว่ามันไม่ใช่
อืม
เพราะมันเป็นเรื่องพื้นที่ ขนาดเดียวกันก็ตั้งข้อสังเกตได้เหมือนกันนะ ว่า ดุสิตโพลออกมาในภาพรวมอ่ะไม่ตรงหรอก
ค่ะ
แต่ก็มีคนไปมองจับผิดในทำนองว่าออกมาในวันที่จะมีการเลือกตั้งซ่อม
อืม
เกี่ยวกับโพลอ่ะ
ค่ะ
ว่าถ้าวันนี้เป็นวันเลือกตั้งประชาชนจะเลือกพรรคการเมืองไหน พรรคประชาชนอันดับหนึ่งเลยนะ
ยี่สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์
พรรคเพื่อไทยถือเป็นอันดับสี่เลยนะ
พรรคเพื่อไทย สิบเอ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อันนี้คือดุสิตโพลแต่หมายถึงการเลือกตั้งพรรคการเมืองใดเป็นการเลือกตั้งทั่วไป แต่ก็มีคนโยงไง อืม โอ้โหแต่จริงๆนะ ดุสิตโพลเนี่ยค่อนข้างจะเชื่อถือได้ด้วยนะ มันตกจริงๆนะน้อง
อืมหมายถึงพรรคภูมิพรรคเพื่อไทยใช่ไหมคะ
ใช่ คือตกยังไงไม่ควรจะต่ำกว่าภูมิใจไทยไหม
คือปกติเนี่ยเพื่อไทยกับประชาชนจะสูสีกันสลับกัน
ไม่สูสีก็ที่สองอ่ะ
อ่าค่ะ
บางช่วงก็ต่ำกว่าเยอะ
หนึ่งสองอ่ะหนึ่งสอง
อืม
ค่ะแต่นี่คืออยู่ลำดับสี่ก็ ภูมิใจไทยมากกว่าภูมิใจไทยเนี่ย
อืม
สิบสี่จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถ้าดูจากโพลนะคะ